คำสั่งประกาศสิทธิ์โค้ชอ๊อตถึงสาวไทยในลีกนอก สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun โค้ชอ๊อตบอกใครแข่งเสร็จกลับเข้าแคมป์ทันที ใครจะเป็นคนแรก และโอ้โหทุกคนดราม่ารายชื่อเป็นไง เงียบกริบแล้วตอนนี้ โค้ชอ๊อตสยบดราม่ารายชื่อนะคะ เรียกเพิ่มอีก 10 สาวไทยซ้อมสุดใจทุ่มสุดตัวใช้หัวรับบอลกันไปเลย พี่โจมีมาฝากท้ายคลิป และแน่ๆมาอัปเดตอาการของน้องสองกันเนสหนึ่งบอกเลย หวานจนเฝือกอ่อนทุกคน และท้ายคลิปนะคะ แฟนๆและ FC เห็นภาพนี้แล้วบอกเลยต้องใจแป้วแน่นอน ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ มาแล้วคำสั่งประกาศสิทธิ์ของโค้ชอ๊อตทุกคน เสร็จลีกนอกให้กลับเข้าแคมป์ทีมชาติทันทีเน่ ได้ยินไหมสาวๆ เกาหลีว่าไง ญี่ปุ่นเยอรมันอเมริกาว่าไง เมื่อโค้ชอ๊อตเกียรติพงศ์ของพวกเรานะคะ ออกกฎเหล็กนี่ก่อนหน้านี้นะ เสร็จลีกไทยเนี่ยห้ามนักกีฬาที่มีรายชื่อไปเล่นลีกเพื่อนบ้าน ทุกคนก็ทำตามแล้วก็ก้าวเท้าเข้าแคมป์เหตุผลก็เพราะว่าหมดเวลาเล่นลีกแล้วสาวๆ เป็นเวลาของทีมชาติ และเช่นกัน นักกีฬาตัวหลักๆของเราที่ตอนนี้เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ เกาหลีเอยญี่ปุ่นเยอรมันอเมริกา จบลีกแล้วให้กลับเข้าแคมป์ทีมชาติทันทีนะคะ ไม่ให้อยู่แข่งรายการถ้วยต่อด้วยนะ ยกเว้นแน่คนที่เข้าสู่รอบ2เท่านั้น และตัวหลักของเราที่เตรียมกลับมาเป็นคนแรกได้แก่ <laughs> น่าจะรู้กันหมดแล้วนะคะ คนที่จะกลับเข้าแคมป์เป็นคนแรกก็คือ น้องโมเมธนชาสุขสดของเรานั่นเองนะ น้องก็แข่งจบนะคะเกาหลีใต้โคลีกนะ อันดับที่ 5 ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตามหลัง IBK นะคะ อยู่แค่ 3 คะแนนเองอะแต่ว่ายินดีด้วยกับทีมของน้องสองนะฮุนไดนะคะ ก็ผ่านเข้ารอบพิงค์สไปเดอร์ที่ 1ฮุนไดที่ 2 แล้วก็เลสปาร์คนะคะ และเมื่อพูดถึงฮุนไดเราก็ต้องไปที่นี่เลย ความหวานของฮุนไดไม่ใช่ อัปเดตอาการของน้องสองเรานะคะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โห คุณแม่นะคะ ก็ไปเยี่ยมถึงน้องสองถึงเกาหลีเลยนะ แล้วก็ถอดเฝือกเรียบร้อยแล้วด้วย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของกายภาพนะคะ อย่างที่บอกน้องสองจะอยู่เกาหลีเนี่ยประมาณ 2 เดือนนะคะ ก็อีกเดือนจึกๆอ่ะนะ ตอนนี้ก็หวานเจี๊ยบ มีเพื่อนดูแลอย่างดีไม่ทิ้งน้องสองเราเราก็อุ่นใจแน่ๆและคนต่อไปที่จะกลับมาเข้าแคมป์แฟนๆและ FC คิดว่าเป็นใครคะ ลีกญี่ปุ่นแน่นอนค่ะ ก็จะมีน้องแนนน้องนุกนิกนะพี่โจคิดว่านะ เพราะว่า 4 คนนี้แหละยูฟ่าแล้วก็น้องไก่ด้วย เพราะว่าไม่ติด 8 ทีมของลีกญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่นี่เลย แฟนๆและ FC ตอนแรกพี่โจเห็นภาพนี้นะ ก็ใจแป้วนิดนึงแต่ว่า ฝั่งอเมริกาเนี่ยนะเขาดูแลลูกเราดีมากๆเลยนะคะ ก็น้องเราบินลับฉ่ำขนาดนี้ก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะ ตอนแรกเห็นก็นึกว่าแบบบาดเจ็บหรืออะไรยังไงนะคะ แต่เป็นการยิงเลเซอร์นะคะ รักษาการบาดเจ็บล่าสุด อเมริกานี่แบบดูแลลูกเราดีเวอร์เลยนะคะ เพราะว่าทีมขาดเธอไม่ได้ ขาดเธอไม่ได้ โอ้ยร้องเพลงโบราณมาก เป็นการยิงเลเซอร์เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กับน้องชมพู่ของเรานะคะ เป็นพิเศษของบ้านเรามีไหมอะแบบนี้ จากภาพเนี่ยน้องชมพู่ก็กำลังทำ Class 4 Laser Therapy นะคะ เป็น Laser Therapy ที่จะเป็นการให้พลังงานแสงที่มีพลังงานสูงเนี่ยเจาะลึกเข้าไปนี่ถึงเนื้อเยื่อเพื่อลดอาการปวดอักเสบนะคะ และเร่งการรักษาก็จะเหมาะกับนักกีฬาหรือบุคคลที่มีอาการปวดเรื้อรัง และทุกคนที่ฟื้นตัวจากการบาดเจ็บอุ้ยน้องสองก็ต้องใช้ได้เนี่ยสมาคมเราน่าจะมีนะทุกคนน้องชมพู่ของเรานี่บอกได้เลยว่าผลการส่วนตัวนี่เล่นได้โอเวอร์มาก ล่าสุดทุกคนโอ้โหโชว์เหนือตีบอลฝังๆเป็นไง ตัวเซตที่ตีบอลได้เนสหนึ่งจะอะไรขนาดนั้น โอ้โห ทุ่มสุดตัวครบเครื่องจริงๆนะคะ หรือว่าพี่ออสจะจับเอาน้องชมพู่มาแทนน้องสองหัวเสาแฮะ ตบไม่ธรรมดานะสำหรับผลงานของน้องชมมันนะ ตบได้ 10 แต้มเน่เป็นไงผลงานล่าสุดนะคะ เล่นมาทั้งหมด 60 เซตทำแต้มไปทั้งหมด 20 แต้มทุกคนตัวเซตทำแต้มได้บอกแล้ว จากอะไรบ้างรู้ไหม ตบ 10 นะคะบล็อก 3 เสิร์ฟ ace อีก 7เน่ assist อีก 672 ครั้งนะคะ 11.20% ขุดดิเก้162 ครั้งนะคะ 2.70% โอ้ออร์แลนโดนี่ รีบคว้าตัวไว้เลยนะ อย่างแรง พรุ่งนี้เราเชียร์น้องชมพู่กันนะคะ วันเสาร์ที่ 22 มีนาคม 6 โมงเช้าออร์แลนโดนะคะ ทีมอันดับ 2 ก็จะเจอกับอันดับ 3 อย่าง Atlanta Vibe นะคะ ใน PFU Pro Volleyball Federation ลีกอเมริกา และลีกญี่ปุ่นด้วยเสาร์อาทิตย์นี้ห้ามพลาด 22-23 นะคะ ก็น้องบุมบิมฮิเมจิของเราจะเจอกับน้องเตยควีนซีคาริยะนะ และรายชื่อที่โค้ชออสนะคะ เรียกเพิ่มมา 10 รายชื่อก็ได้แก่ น้องนันนภัทรมูลจคามนะคะ น้องหยกที่ลงไปคลิปที่แล้วนะ น้องทิพย์สุดาบัวหลาย น้องประพัชยาพลธรรมนะคะ น้องกัญญาพัฒน์คุณมาศน้องสศิวิมลจงจิตนะคะ น้องปันทิตาคงนอก แล้วก็น้องนภัสสรพุ่มนิน น้องเอ็มมาดูเอลโอเจโอกาเฮ้ยเอ็มมานี่นะ น้องพิมนรีเอกกุลวิทย์นะคะ แล้วก็น้องกันนิกาบุญรอด ก็อย่างที่บอกนะคะ พี่ออสเขาก็ เรียกเอามาหลายชุดเก็บตัวนะคะ เพื่อที่จะเตรียมทีมไปหลายแบบหลายแมตช์มากๆเลยทุกคนมีแมตช์ของ Gen 3 ด้วยนะ สังเกต 10 คนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Gen 3 นะคะ Gen 3 เนี่ยนะคะจะมีรายการแข่งขันด้วยในศึกวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลก 2025 นะคะ ที่เมืองออสซิเจกนะคะ ประเทศโครเอเชีย และก็เมืองเบลเกรดประเทศเซอร์เบีย ก็นู่นเลยเดือนกรกฎาคมนะคะ 3-13 กรกฎาคมแล้วก็จะเป็นรุ่นน้องๆนี่แหละเนี่ยน้องซันวาเปียโนแคบหมูเนี่ยน่าจะมีเอมม่าไปด้วยนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มเด็กสูง Gen 3 ของเรานี่แหละที่สมาคมกับพี่ออสเนี่ยตั้งความหวังเอาไว้อะนะ เห็นแล้วก็เป็นปลื้มนะคะ น้องๆก็ต้องอดทนกันหน่อย เข้าแคมป์ซ้อมแล้วถึงแม้จะเจอความโหด พี่โจมีคลิปมาฝากจ้ะ เอาหัวรับบอลกันไปเลยจ้า ทุ่มเททุ่มเทอ่ะใครแฟนน้องโบส่งเสียงหน่อย รับไม่ได้นอนเหรอตุ้มโอ้ยนี่แหละอะตุ๊ตุ๊ตุ๊ตุ้ม ไม่ได้ตั้งใจแต่ต้องรีบลุกขึ้น โอ้ย นี่แหละมันเป็นสไตล์ของพี่ออสลูกเราจะแข็งแกร่งทุกคน แต่เอ๊ะเสียงหัวเราะใครดังมาก ลุกขึ้น ยังไม่ลุกเหรอ เดี๋ยวจัดหนัก โอ้โห บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ โอ้สุดยอดมากๆ แฟนๆ และ FC เม้นมาเมาส์มอย แล้วก็ส่งกำลังใจเชียร์สาวไทยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้ง ขอบคุณครับไทยแลนด์โบบาโบบา อันนี้ก็เป็นหลายฝ่ายหลายหน่วยงานนะคะ ก็ช่วยกันนะ โอ้โห เป็นการวางแผนที่สุดยอดมากๆเลยสำหรับโค้ชออสของเรานะคะ อันนี้จะเป็นช่วงที่มีเจเจกับโค้ชส่งคุณเข้ามาดูนะ ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็ทุกคนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ แหม ปั้นปั้น Gen 3ความหวังของชาติ ลาลา เดี๋ยวเจอโค้ชออสก่อน แฟนๆและ FC เม้นมาเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับสาวไทยกันเยอะๆนะ ใกล้จะถึงแข่งแล้วเนี่ย มิถุนา22นะคะ ก็ VNL แล้วทุกคน